สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอีซูซุเมโทรนะคะวันนี้มายมีรถคันนี้เลยนะ เป็นรุ่น มิวเอ็ก นะคะ หนึ่งจุดเก้า นะคะ สีขาวมุกนะคะ คันนี้ก็แต่งเต็มคันเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าอย่างแรกที่เขาแต่งกันลูกค้าคนนี้แต่งอะไรกันบ้างเลยนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะมากับชุดแต่งฟรีฟอร์มนะคะ ยี่สิบหก ชิ้น อันนี้ก็แต่งให้ทั้งคันเลยนะคะ เป็นสีดำกับสีแดงตัดกันเลยนะคะ มีไฟวิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ก็เดิมนะคะไม่มีไฟตัดหมอก อันนี้ก็พิเศษใส่ไฟตัดหมอกให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ เพื่อความสุขสบายของลูกค้าเนาะ คันนี้นะคะมีคิ้วล้อติดให้นะคะ สีดำเงานะมากับสเกิร์ตของเรานะแม็กนะคะ แล้วก็ยางนะ ใส่ยางดีเซนตินะคะ แม็กขอบ สิบแปด นิ้วจากแมกเนตนะได้นะคะ สอบถามเซลล์ได้ก่อนเลยว่าชอบลายแบบไหนเนาะนะคะ พิเศษนะเป็นติดตั้งเป็นกระจกพับไฟฟ้าแบบตัวท็อปให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกันสาดนะคะ กันสาดมีติดให้ทุกคันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ อย่างดีเลย เป็นแบบเดียวที่รถสปอร์ตเขาใช้กัน อันนี้ก็ติดตั้งให้นะคะ เดี๋ยวเวลาเราขึ้นรถนะคะ อย่างแรกเราก็จะเห็นในส่วนของเป้ามือจับนะคะ สีดำด้ามทรงสปอร์ตนะคะเขาเรียกว่าชายบันไดนะคะ สีดำเงานะคะ มีติดสติกเกอร์นะคะอันที่สติกเกอร์เขาเรียกว่าเป็นชุดของฟรีฟอร์มเขียนแปะเอาไว้ให้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ว่าคันนี้ด้านในเขามีใส่อะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าคันนี้เขาใส่อะไรบ้างนะคะ เดิมๆนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้านะ รอบนี้ก็ใส่เป็นหนังให้นะคะ พร้อมกับนี่เลยเบาะสีดำนะคะ สีดำได้สีขาวนะคะ ก็ตัดกันกับในส่วนของรถทำให้รถดูแบบว่าใช้งานง่ายนะคะ เก็บความสกปรกอะไรก็ง่ายขึ้นนะ พิเศษนะลูกค้าสามารถเลือกได้เลือกสีได้นะคะนะคะเออโอเคอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างด้านข้างนะคะ อย่างแรกเลยนะ ที่เปิดถังน้ำมันนะคะ ใส่เป็นครอบถังน้ำมันให้นะคะ สีดำด้านหลังเป็นชุดแต่งฟรีฟอร์มเช่นกันนะคะ ก็คาดยาวไปถึงด้านหลังเลยนะคะ เขียนว่า มิวเอ็กซ์ Sport นะคะ สีดำตัดกับสีแดงเช่นเคยนะคะ ในส่วนของท้ายของเรานะคะ ก็มีในส่วนของกันรอยท้ายให้ด้วยนะคะ เขียนว่าโลโก้ มิวเอ็กซ์ นะคะ สีโครเมียม ด้านล่างก็เป็นในส่วนของชุดสเกิร์ตชุดใหญ่ของเขานะคะ มีท่อหลอกให้ด้วยนะทำให้รถดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นนะคะ คันนี้มีพิเศษด้วยฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะ นี่ไฟฟ้ายังไงนี่นะคะ คันนี้เลยเดิมๆแล้วคันนี้จะเป็นในส่วนของ ปิดเองพับเองโดยใช้มือตัวเองนะคะ รอบนี้ก็ติดเป็นในส่วนของเป็นฝาท้ายไฟฟ้าให้ด้วยนะนี่มันจะเป็นในส่วนของ kick sensor นะแต่ว่าลูกค้าต้องเตะแตะให้โดนนะมันถึงจะเปิดนะคะ ก็อ่านี่สำหรับคันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะโปรโมชั่นเพียงเดือนนี้เท่านั้นนะเพราะว่ารถจะหมดแล้ว ตอนนี้ลดราคาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากลูกค้ารถมีน้อยมากๆแล้วตอนนี้ ในวันนี้ฝากไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ